You're listening to SADXChannel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Podcast สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงมื้ออาหารสุดพิเศษที่คุณกำลังจะได้ลิ้มลอง เมนูปลาน้ำจืดที่เนื้อแน่น รสชาติดีเยี่ยม และหาทานได้ยาก แต่คุณรู้ไหมครับว่า ปลาบางชนิดที่ดูเหมือนจะปลอดภัยอย่างสิ้นเชิงนั้น แท้จริงแล้วอาจซ่อนระเบิดเวลาเอาไว้ในร่างกายของมัน และเมื่อคุณบริโภคเข้าไป ระเบิดนั้นก็พร้อมจะทำร้ายคุณได้ทุกเมื่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง สาม ปลาน้ำจืดที่มีพิษในประเทศไทย ปลาที่อาจทำให้คุณป่วย หรือที่ร้ายแรงที่สุด คืออาจถึงแก่ชีวิตได้เลย ปลาเหล่านี้คือใครกันแน่ และทำไมเราถึงต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการบริโภคปลาน้ำจืด หรือกำลังมองหาความรู้เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง และคนที่คุณรัก นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาด แม้แต่วินาทีเดียวครับ ในวันนี้ผมจะไม่ได้เล่าแค่ว่าปลาชนิดไหนอันตราย แต่จะพาไปทำความเข้าใจถึงที่มาของพิษร้ายแรงเหล่านั้น พร้อมทั้งอธิบายอาการที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เพื่อให้คุณพร้อมรับมือและรู้เท่าทันภัยใกล้ตัวนี้ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง ปลาบ้า Mad Barb เรามาเริ่มต้นกันที่ปลาชนิดแรกกันเลยนะครับ ปลาชนิดนี้มีชื่อที่ฟังดูแปลกหู และอาจจะทำให้หลายคนอมยิ้ม แต่ถ้าได้รู้ความจริงแล้ว คุณอาจจะไม่อยากยิ้มเลยก็ได้ครับ นั่นก็คือปลาบ้า ทำไมถึงต้องชื่อปลาบ้า ไม่ใช่เพราะมันมีพฤติกรรมดุร้ายไล่กัดใครนะครับ แต่เป็นเพราะเมื่อคนในสมัยก่อนนำมันมาปรุงอาหารแล้วกินเข้าไป กลับเกิดอาการมึนเมา สับสน จนดูเหมือนคนเสียสติ และสาเหตุของอาการเหล่านั้นไม่ได้มาจากตัวปลาเอง แต่มาจากสิ่งที่มันกินเข้าไป ในอดีต ปลาบ้าเป็นปลาที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายใหญ่ๆทั่วประเทศไทย และพฤติกรรมตามธรรมชาติของมัน คือชอบกินผลไม้ป่าที่ร่วงลงไปในน้ำเป็นอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกลำโพงและลูกกระเบา ซึ่งผลไม้ทั้งสองชนิดนี้มีสารพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท เมื่อปลาบ้ากินเข้าไป พิษเหล่านั้นก็จะสะสมอยู่ในร่างกายของมัน และเมื่อคนนำไปกินต่อ ก็เท่ากับว่าเราได้รับพิษต่อจากมันนั่นเองครับ อาการของผู้ที่กินปลาบ้าที่สะสมพิษอาจมีตั้งแต่มึนงง เวียนศีรษะ คลื่นไส้ ไปจนถึงหมดสติ หากปริมาณพิษที่ได้รับมากเกินไป ฟังดูแล้วน่ากังวลใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีก็คือในปัจจุบันปลาบ้าที่เราพบเห็นส่วนใหญ่ตามท้องตลาด มักจะมาจากบ่อเลี้ยงของเกษตรกรทำให้พวกมันไม่ได้กินผลไม้ป่าเหล่านั้น จึงไม่มีพิษสะสมและปลอดภัยต่อการบริโภค อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังจะบริโภคปลาบ้าที่จับมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยเฉพาะแหล่งน้ำในป่าหรือภูเขา ก็ยังคงต้องระมัดระวังให้ดี เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ปลาตัวนั้นกินอะไรเข้าไปบ้าง นอกจากนี้การทำความเข้าใจถึงแหล่งที่มาของปลา และการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนำมาปรุงอาหาร ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการบริโภคครับ สอง. ปลาพวง Neolissochilus ต่อมาคือ ปลาพวง ปลาชนิดนี้อยู่ในตระกูลเดียวกับปลาเวียน เป็นปลาที่ชาวบ้านหลายพื้นที่นิยมจับมากินหรือขายตามท้องตลาด ลักษณะเด่นของมันคือ เนื้อแน่น รสชาติดี แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ มันอาจแฝงพิษเอาไว้เช่นเดียวกับปลาบ้า ปลาพวงไม่ได้มีพิษโดยกำเนิด แต่พิษจะเกิดจากการสะสมเมื่อมันกินผลไม้ป่าบางชนิดในฤดูการออกผล เช่นเดียวกับปลาบ้า ดังนั้นช่วงเวลาที่จับปลาพวงมาอาจมีผลต่อความปลอดภัยโดยตรง หากจับในฤดูที่มันเพิ่งกินผลไม้มีพิษเข้าไป ความเสี่ยงย่อมสูงขึ้น อาการพิษจากปลาพวงมีตั้งแต่เวียนศีรษะ มึนเมา คลื่นไส้ ไปจนถึงอาการชาตามแขนขาและริมฝีปาก ซึ่งในบางรายอาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อลดความรุนแรงของพิษ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีรายงานว่าชาวบ้านบางพื้นที่อาจใช้ปลาพวงเป็นเครื่องมือในการปกป้องธรรมชาติ เพราะปลาพวงเป็นปลาต้นน้ำที่สำคัญต่อระบบนิเวศ เป็นตัวบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของลำน้ำ การกล่าวอ้างเรื่องพิษจึงเป็นเหมือนกลยุทธ์การอนุรักษ์อย่างหนึ่ง นอกจากนี้หากคุณสนใจวิธีการแยกแยะปลาพวงที่อาจมีพิษ ลองสังเกตจากสีสันของเนื้อปลา หรือสอบถามชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับฤดูกาลที่เหมาะสมในการจับปลา ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการบริโภคปลาพวงที่อาจสะสมพิษได้ครับ สาม. ปลาปักเป้าน้ำจืด Freshwater Pufferfish และมาถึงปลาชนิดสุดท้ายที่เราต้องพูดถึงอย่างจริงจัง เพราะปลาชนิดนี้อันตรายและมีความเสี่ยงถึงแก่ชีวิตมากที่สุด นั่นก็คือปลาปักเป้าน้ำจืด หากคุณต้องเลือกว่าจะกินปลาชนิดไหนใน สาม ชนิดนี้ ปลาปักเป้าน้ำจืด คือชนิดที่ต้องหลีกเลี่ยงเป็นอย่างแรก เพราะพิษในตัวมันไม่ได้เกิดจากการสะสมจากอาหาร แต่เป็นพิษที่มีอยู่โดยธรรมชาติของตัวมันเอง ซึ่งพิษนั้นคือสารในกลุ่ม Tetrodotoxin และ พี เอส พี Paralytic Shellfish Poison ซึ่งพิษเหล่านี้จะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา เมื่อคุณได้รับพิษจากปลาปักเป้าเข้าไป อาการจะเริ่มจากความรู้สึกชาที่ริมฝีปาก ลิ้น ใบหน้า และปลายนิ้วมือ จากนั้นอาการจะลุกลามไปยังส่วนอื่นของร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและเป็นอัมพาต ในที่สุดผู้ป่วยจะไม่สามารถหายใจได้เอง เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ควบคุมการหายใจเป็นอัมพาต และอาจเสียชีวิตจากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ ปัจจุบันยังไม่มียาแก้พิษสำหรับพิษปลาปักเป้า นั่นหมายความว่าหากได้รับพิษแล้ว โอกาสรอดชีวิตจะขึ้นอยู่กับการช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างทันท่วงทีเท่านั้น แม้ว่าเราจะรู้ถึงอันตรายอย่างชัดเจน แต่ก็ยังมีการบริโภคปลาปักเป้าน้ำจืดในบางพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูงมากครับ เพราะความเข้าใจที่ผิดๆหรือความรู้ที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ปลาปักเป้าน้ำจืดยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจ คือความสามารถในการขยายตัวเมื่อรู้สึกถึงภัยคุกคาม ซึ่งเป็นกลยุทธ์การป้องกันตัวตามธรรมชาติ แต่ในส่วนของพิษนั้น แม้จะมีความพยายามในการศึกษาเพื่อหาวิธีกำจัดพิษออกจากเนื้อปลา แต่ก็ยังไม่มีวิธีที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการบริโภคปลาชนิดนี้จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของปลาน้ำจืดทั้ง สาม ชนิดที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นบทเรียนที่สำคัญของการดูแลสุขภาพด้วยความรู้ความเข้าใจ ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมาเร็วไปเร็ว และมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง การที่เราจะตัดสินใจบริโภคอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะอาหารที่มาจากธรรมชาติ หรือแหล่งที่ไม่คุ้นเคย เราควรที่จะทำความเข้าใจและตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนเสมอ สุขภาพของเราคือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตครับ การรู้จักเลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกาย ไม่ใช่การกินเพื่อให้อิ่ม แต่เป็นการกินเพื่อบำรุง และหลีกเลี่ยงภัยร้ายที่อาจจะแฝงมากับความอร่อย และการที่เรามีความรู้เรื่องนี้ไม่เพียงแต่จะปกป้องตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังสามารถแบ่งปันความรู้นี้ให้กับคนที่คุณรัก ครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ปลอดภัย และมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณมองเห็นถึงความสำคัญของการเป็นผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าความรู้คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดของเราทุกคน ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาใน Podcast นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบ Podcast นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ